สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่ในเกม Moon Knight Oni Slayer นะครับซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 26 นะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างมาดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับมีในส่วนของตัวละครใหม่นั่นคือในส่วนของโคคุชิโบร่างคนนะเป็นน้องของโยริจินั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้นะถือว่าเป็นตัวที่ damage ได้ดีเลยนะครับสาย ที่เขาบอกนะเป็นสาย DoT นะแล้วก็เป็นสายในส่วนของ โจมตีนะโจมตีแรงนะครับแล้วก็เป็นสาย mage เนาะนะครับก็ damage ของเขาเนี่ยนะครับตีในส่วนของอะไรครับแนวหน้านะแถวหน้านะครับแล้วก็โจมตีเลยนะ500ของพลังโจมตีนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็มีในส่วนของอะไรครับผมคิดว่าอันนี้เป็น damage ที่เพิ่มเติมมานะครับเป็น moon นะเหมือนกับพระจันทร์นะตรงนี้นะอีก 50% นะครับนะทุกนาทีนะตรงนี้นะก็สามารถที่จะเพิ่มไปได้ถึงนะ8ชั้นด้วยกันนะ8ชั้นก็คือ400นะ ประมาณ400นะครับแล้วคือเลเวล2เนี่ย จาก500เนี่ยก็จะเป็น575นะครับแล้วก็เลเวล3เนี่ยครับก็จะเพิ่มถึง650เลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็เพิ่มเหมือนจอกก่อนเนาะนะอีก 5% นะครับเป็นเวลา10วินาทีนั่นกันนะครับในส่วนตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับตรงนี้นะ นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะก็เป็น damage ที่ตีมานะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็เพิ่มมาตรงนี้ก็คือเพิ่ม damage ไปอีก50% 60% 70% นะครับตรงนี้นะครับนะแล้วก็เหมือนกับในส่วนของอะไรครับเหมือนกับเพิ่มนะเพราะเรา DR เนี่ยเพราะน่าเป็นป้องกันนะของตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะแล้วก็เหมือนกับ ทำให้ศัตรูรู้สึกว่าจะฮิวไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับนะถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะแล้วเท่นะเรามาดูผลการตีของเขาดีกว่านะเป็นไง ผมว่าไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่เนาะตีแล้วปรับตีแล้วปรับเหมือนพุ่งเข้ามาแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่เนาะเหมือนกับผิดหวังนิดนึงนะสำหรับการโจมตีนะครับนะ นี่ครับ นะก็ ธรรมดานะ ข้ามได้นะแล้วก็สำหรับตัว damage นะผมก็ยังคิดว่ากิยูเนี่ยนะเป็นตัวที่ตีและไม่ใช่ดิผมพูดผิดนะคนละเกมแล้วนะ กิวทาโร่นะ กิวทาโร่นะเป็นตัวที่โจมตีมากที่สุดอยู่ดีนะนี่กิวทาโร่นะนี่นะครับตีถึง 700% นะครับโอ้นะตีแรงจริงๆนะสำหรับในส่วนของกิวทาโร่นะครับ ยังไม่มีใครโค่นกิวทาโร่ได้ลงนะครับกิวทาโร่เนี่ยฟับทีเดียวหายเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของโคคุชิโบนะครับตัวร่างคนเนี่ยนะผมคิดว่าเหมาะสำหรับการตีบอสเนาะเพราะว่ามันสะสม damage ไปเรื่อยๆได้นะก็ตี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 นะครับในส่วนตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีทีเดียวนะดีทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากได้ damage ในการตีบอสได้แรงๆเนี่ยนะโคคุชิโบร่างคนเนี่ยนะควรที่จะเปิดทีเดียวนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็กิจกรรมนะมันก็วนมานะ กิจกรรมในสัปดาห์นี้แทบไม่มีอะไรยังไงบ้างนะก็จะมีในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของการหมุนนะหมุนเพชรนะ เล็กๆน้อยๆผมไม่เคยได้ในส่วนของ 15,000 เลยนะได้500ได้200อะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ นะครับเคยได้1,500ครั้งเดียวนะแล้วก็ไม่เคยได้อีกเลยนะกิจกรรมนี้มันวนมาไม่ว่ากี่ครั้งนะครับก็ไม่ได้ในส่วนของเกิน1,500เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไอ้เนี่ยนะ 1,600ใช่ไหมผมจะซื้อเนี่ยผมขาดอีกอันหนึ่งนะเพื่อที่จะไปทำในส่วนของตรงนี้นะของ นี่นะฮะ นี่ครับ เพิ่มสัก5ไปเลยเนาะนี่นะผมขาดไปนะนี่นะเพิ่มในส่วนของตรงนี้นะ ครบแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวก็จะเพิ่มตรงนี้ไปนะครับอีก25เลเวลด้วยกันนะนี่ ค่าพลังก็เพิ่มขึ้นแหละครับตรงนี้นะแต่มันก็เพิ่มเรื่อยๆนะเพิ่มเรื่อยๆปลดไปเรื่อยๆนะผมเห็นบางคนเนี่ย11นะไม่รู้ตันหรือยังนะอาจจะ15นะอีกยาวๆนะสำหรับการเพิ่มเนี่ยครับเซตนะเซตอาวุธนะครับเพิ่มไปอีกเนาะ นะครับตรงนี้ แล้วก็กิจกรรมก็ที่ว้าวนิดนึงนะก็เป็นกิจกรรมแฟชั่นนะหรือ skin ของมูจิโร่นะครับถือว่าเป็น ดีนะ ถือว่าสวยเลยแหละนะครับสำหรับกิจกรรมสำหรับแฟชั่นนะของ ในส่วนของมูจิโร่นะครับตรงนี้นะ อันนี้ตีให้ครบ10ครั้งเนาะ5 6 7 8นะฮะ9นะครับ10โอเคนะฮะ โอเคได้รับมาอีกครั้งหนึ่งนะในการที่เราจะมาสุ่มเนาะแล้วก็นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งก็อีกประมาณ4วันเนาะนะ4วันนะครับเดี๋ยวก็มาเปิดกันดูนะผมก็อยากได้นี่เหมือนกันเนาะนี่นะ นะอยากได้นี่มากกว่านะชุบแฟชั่นเนาะแต่ตัวผมยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> มันคงจะแปลกๆเนาะถ้าตัวไม่มีแต่แฟชั่นมีแล้วนะครับเรามาดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ไม่ได้นะไม่ได้นะครับก็โอเคนะไม่เป็นไรนะครับ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ <laughs> ก็สำหรับกิจกรรมมันก็มีแค่นี้จริงๆเนาะไม่มีอะไรมากนะนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของอาหารดีกว่าของเราเนาะนะเดี๋ยวเราทำเสร็จเดี๋ยวเรามาเปิดอาหารกันนะ กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีประมาณนี้ก็หมดแล้วนะแล้วก็มีกิจกรรมหมุนเนาะนะครับ นะ ก็ฟรีไปเรื่อยๆเนาะก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มในส่วนของอาหารดีกว่านะ อาหารนี่สำคัญเนาะซึ่งในส่วนของการ combo เนี่ยผมขาดอันนึงมานะ ในส่วนตรงนี้นะ ขาดการ combo มานิดนึงนะนี่ครับ ขาดอาหารชิ้นนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะอาหารชิ้นนี้นะ รู้สึกจะเป็นปลาหมึกครับ เนี่ยครับ ปลาไหลเนาะปลาไหลเนาะอันนี้นะแล้วขาดอันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด เสียเพชรไป 15,000เนาะเพราะว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรนะแทบไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะดองเพชรไว้ก่อนเนาะนี่เรามาสุ่มกันดีกว่านะ อ้าวเราได้เพิ่มมาอีกอันนึงเนาะก็โอเคนะ เราอยากได้ปลาไหลอะฮะไม่มาเลยเนาะโอเคเกลือนะ ไม่เป็นไรเราเพิ่มนี่มาได้นะ อัปเกรดมาไม่เป็นไรครับอัปเกรดได้นะอัปเกรดได้นะครับ ตอนนี้เราเพิ่มมาอีก 200,000 300,000เนาะประมาณ 200,000ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะเพิ่มค่าพลังมาเรื่อยๆเนาะนะครับ นี่แต่ว่าค่าพลังของบนๆเนี่ยโหนะ โหดเหี้ยมนะโหดทีเดียวนะ ก็อีกสักระยะใหญ่เนาะกว่าที่เราจะ ตีได้เนาะตีพวกนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนาะนี่เราก็ทำ quest หมดแล้วครบหมดแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ โอเคกิจกรรมสำหรับ สัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ก็ ข้ามได้นะแล้วก็เราก็มาเก็บสะสมเพชรนะครับ อาทิตย์หน้ารู้สึกจะเป็น ในส่วนของนกเนาะเนี่ยด่านนกเอ้ยไม่ใช่ผมเรียกอะไรนะมีนกมาให้เปิดเลยนะครับ นี่นะผมเปิดนี่ไปก่อนแล้วกันนะ นะฮะ ก็เอาไว้นะครับ ก็ไว้เป็นอะไรแล้วกันเนาะไอ้พวกแบบนี้นะครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ กิจกรรมมีแค่นี้จริงๆเนาะไม่มีอะไรเลยนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวต้อง เปิดกันทั้งเซิร์ฟนะให้ได้ 7,000 นะผมคิดว่ายากทีเดียวนะโอเคครับก็สำหรับอาทิตย์ที่ 26 ของเกม Moon Knight Oni Slayer ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ